นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ เจ็ดสิบ จุดตัด ที่สุดขอบฟ้าควันขาวบริสุทธิ์พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆฝนเหมือนภูเขาความทอดคลุมท้องฟ้าราวม่านแผ่ขยายออกไปทุกทิศทาง สายฟ้าสีม่วงเข้มแลบไหวท่ามกลางทะเลเมฆ ขณะที่แสงสีทองแดงกลิ้งตัวอยู่ในห้วงคลื่น สองสีตัดกันกลางอากาศทำให้พายุใหญ่ที่ก่อตัวในระยะไกลดูราวกับเป็นพาหะของเปลวไฟและสายฟ้า สายฝนร้อนระอุกำลังโปรยปรายลงมาทั่วชายฝั่งตอนใต้ของไบเซน ส่วนในเมืองเบื้องหน้าควันดำจากการระเบิดกระจายตัวไปตามลมกระโชก แม้แต่เอียนที่อยู่แถวถนนริมทะเลฝั่งตะวันออกยังได้กลิ่นดินปืนอยู่บ้าง ดูเหมือนเป้าหมายที่แท้จริงจะอยู่ที่นั่นสินะ หลังจากตกใจได้ครู่หนึ่งเอียนก็กลับมาสงบนิ่งอย่างรวดเร็ว ไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมชนพื้นเมืองถึงมุ่งเป้าไปที่คฤหาสน์ท่านเขา ไม่ว่าพวกเขาจะต้องการทำลายบารมีของท่านเขาแกรน ตบหน้าเขาหรือปล้นสมบัติชิงทรัพยากรก็ล้วนเป็นเรื่องปกติ ที่สำคัญคฤหาสน์ท่านเขาเป็นสถานที่เดียวในท่าแฮร์ริสันที่เอียนมองเห็นหมอกสีม่วง แต่การป้องกันของคฤหาสน์ก็แน่นหนา ตอนที่เขาไปกับผู้เฒ่าผู้เดก็จำโครงสร้างได้คร่าวๆแม้จะดูเหมือนคฤหาสน์ขุนนางทั่วไป แต่จริงๆแล้วเหมาะกับการตั้งรับมากวัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ แม้ว่าตัวท่านเขาแกรนจะยังอยู่แนวหน้านำทัพ แต่ชนพื้นเมืองจะบุกเข้ายึดคฤหาสน์ก็ยากเย็นนัก อย่าไปมองว่าระเบิดเมื่อครู่ดูน่ากลัว จริงๆแล้วอย่างมากก็แค่ทำให้กำแพงด้านนอกพังไปช่วงหนึ่ง การจะทำลายป้อมปราการหินแท่งเดียวหลังนี้เป็นไปไม่ได้เลย ต้องประเมินความมุ่งมั่นของชนพื้นเมืองใหม่แล้ว สายหน้าเอียนรู้สึกว่าลมรอบตัวแรงขึ้น บนถนนมีรถเข็นกลิ้งไปมาเศษหินและไม้ต่างๆปลิวว่อนกลางอากาศ แม้พายุใหญ่จะเบนไปทางใต้แล้วแต่คลื่นลมที่เหลือกำลังจะกวาดท่าแฮร์ริสันทั้งเมือง กลับบ้านก่อน เขาตัดสินใจ ในเวลาเดียวกัน พวกมันเริ่มแล้ว ท่าแฮร์ริสันทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง ที่นี่คือที่ที่ออสมันและเอียนเคยอาศัยอยู่ เป็นพื้นที่ที่ยังซ่อมแซมไม่เสร็จหลังพายุใหญ่เมื่อ แปด ปีก่อน สองข้างถนนนอกจากซากปรักหักพังจากพายุในอดีต ยังมีซากไฟไม่เพิ่มขึ้นมาอีกหลัง ในบ้านพังที่ดูเหมือนชำรุดครึ่งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วโครงสร้างภายในถูกเสริมความแข็งแรง หัวหน้าทหารรับจ้างผมแดงวางสอบพนักล่าชนพื้นเมืองที่แหลกเหลวลง เขาพูดเรียบๆกับลูกน้องในชุดเกราะเบาที่ยืนสองข้าง เหมือนข่าวที่เราสอบสวนมาเลย พวกชนพื้นเมืองจะโจมตีคฤหาสน์ท่านเขาตอนพายุใหญ่มาถึง หัวหน้าทหารรับจ้างลูเบกผิวคล้ำ รูปร่างผอมแห้งดูไม่ค่อยแข็งแรง แต่ดวงตาสีเขียวหม่นของเขากลับให้ความรู้สึกโหดเหี้ยมเย็นชาไร้ความรู้สึก พละกำลังและการกระทำของเขาก็สมกับภาพลักษณ์ที่ทุกคนมี นี่คือชายที่อันตรายและกระหายเลือดอย่างยิ่ง เลือดที่หยดจากมือเขาและสอพนักล่าชั้นยอดที่ไม่มีส่วนใดสมบูรณ์เป็นหลักฐานชัดเจน แต่กับลูกน้องที่ร่วมเลือดร่วมน้ำมาหลายปี น้ำเสียงของลูเบคค่อนข้างสงบ วันนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยากพวกเจ้าไปช่วยท่านผู้ดีนั่นรักษาสวนของเขาไว้ ไม่ต้องตามข้า แค่ต้านพวกเรดวูดพวกนี้ไว้ท่านเขาแกรนจะให้รางวัลพวกเจ้ามากพอที่จะตั้งรกรากในท่าแฮร์ริสันได้อย่างมั่งคั่ง ทหารรับจ้างในชุดเกราะครบชุดที่รู้เรื่องการบุกของชนพื้นเมืองมาหลายวันมองหน้ากัน คนที่กล้าที่สุดดอดไม่ได้ที่จะถาม แล้วหัวหน้าล่ะ ท่านจะไปไหน หัวหน้าทหารรับจ้างผมแดงไม่ได้ตอบคำถามของลูกน้องทันที เขาเมื่อมองพายุไกลๆในทะเลและควันดำที่กำลังจางหายไปกลางเมือง ผ่านไปครู่หนึ่งเขาจึงตอบอย่างสงบ ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้า ดวงตาสีเขียวหม่นจ้องถนนที่มืดมนในสายฝน ชายผู้นั้นพึมพำเบาๆ เรื่องต่อจากนี้เป็นเรื่องแค้นส่วนตัวแล้ว ไอ้หมอแกรนนั่นมีของดีอะไรกันแน่ ใจกลางเมืองที่สำนักงานกลางสมาคมการค้าซึ่งห่างจากคฤหาสน์ท่านเขาแค่สองสามถนน ประธานสมาคมการค้าอีมูยืนเอียงตัวข้างหน้าต่าง โผล่แค่ครึ่งหัวระมัดระวังสังเกตความเคลื่อนไหวภายนอก ทุกเผ่าในป่าเรดวูดยอกพอละมาหมด วาดอักขระลมสักดวงต้องใช้เลือดลิงหางนกหนึ่งถ้วย จะวาดหลายสิบดวงในเวลาสั้นๆ ต้องฆ่าลิงเจ็ดแปดตัวถึงจะพอ เขาพูดอย่างปวดร้าวใจ สิ้นเปลืองเหลือเกิน ยามที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าต่างถือหน้าไม้มองหน้ากัน ยักไหล่พวกเขาชินกับการที่หัวหน้าเสียดายของที่ไม่ใช่ของตัวเองแล้ว ชายวัยกลางคนหัวล้านร่างกลมผู้นี้ถือปืนพลังเวทขนาดใหญ่ มันดูเหมือนกระบอกโลหะติดด้ามจับ ใหญ่เท่าแขนคนฐานยิ่งใหญ่กว่ามีแท่นหมุนช้าๆสลักอักขระวิเศษซับซ้อน ปืนพลังเวททรงพลังมากยิงทีเดียวก็ทำลายกำแพงหินได้เรียกว่าปืนใหญ่ขนาดเล็กก็ไม่เกินจริง แต่ต่างจากปืนใหญ่ที่มีชิ้นส่วนจ่ายพลังงานพอเพียง มันจ่ายพลังงานยากทำงานต่อเนื่องไม่ได้ยิงติดต่อกันไม่ได้ แม้เมืองแห่งปัญญาจะคิดค้นปืนและกระสุนดินปืนธรรมดาที่ยิงได้หลายสิบนัดได้แล้ว ปืนพกขนาดเล็กก็เป็นที่นิยมในหมู่ผู้สูงอายุและสตรีชั้นสูง แต่ด้วยร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนทวีปเทรา การใช้แค่ดินปืนเป็นแรงขับอานุภาพการทำลายต่ำเกินไปหากต้องการล่าสัตว์ยักษ์หรือสัตว์เหนือธรรมชาติ จำเป็นต้องเพิ่มโมดูลพลังเวทเข้าไปในกระสุนจึงจะสร้างความเสียหายได้มาก ช่างเถอะคงเป็นของดีที่แกรนเข้าชิงมาจากชนพื้นเมืองละมั้ง คิดอยู่นานอีมูก็นึกไม่ออกว่าท่านเขาแกรนมีสมบัติอะไรถึงทำให้ชนพื้นเมืองเรดวูดยอกพอละมาขนาดนี้ เขาส่ายหน้า พวกเราปกป้องส่วนของตัวเองก็พอ นี่เป็นผลงานที่ดี ปกป้องสมาคมการค้าไม่ให้เสียหายในสถานการณ์ที่ชนพื้นเมืองเทือกเขาใต้บุกใหญ่ พวกเราการเลื่อนตำแหน่งและโบนัสปลายปีของพวกเราขึ้นอยู่กับศึกนี้แล้ว โอ้ พอได้ยินคำว่าโบนัสปลายปียามทั้งหมดก็เปล่งเสียงโห่ร้องพร้อมกัน แต่ต่างจากบรรยากาศผ่อนคลายที่สมาคมการค้า อีกด้านใจกลางเมืองคฤหาสน์ท่านเข้าสถานการณ์วิกฤตกว่ามาก ถอยเข้าคฤหาสน์ขึ้นชั้นบน ที่กำแพงด้านนอกคฤหาสน์ท่านเขาที่ถูกระเบิดทำลาย เจ้าหน้าที่การคลังรามากำลังออกคำสั่งเสียงดัง สั่งให้ยามที่แตกแถวแล้วถอยเข้าคฤหาสน์ตั้งรับ นักล่าคนหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว หวังจะตัดหัวขณะที่เจ้าหน้าที่ผมแดงหน้าตางดงามผู้นี้ตาวาววับ เขาถือดาบยาวฟันขวางไปก่อนยอมให้ไหล่ขวาถูกอีกฝ่ายใช้ใบมีดอาบพิษฟัน แล้วฟันอีกฝ่ายขาดครึ่งท่อน ทันใดเลือดปนของเหลวเหม็นคาวจากอวัยวะภายในสาดใส่เขาทั้งตัว รามาถมน้ำเลือดออกฉวยโอกาสถอย ขณะถอยเขาเห็นนักล่าอีกหลายคนที่เมื่อครู่จะร่วมมือโจมตีอย่างน้อยก็จะไล่ตามตัวเขาที่กำลังถอย แต่ถูกลูกธนูจากยามด้านหลังเขายิงทีๆจนต้องถอย ทำได้ดีมาก กลับเข้าคฤหาสน์แล้วสีหน้าเขาดีขึ้นเล็กน้อยชมยามที่ท่าทางตื่นเต้น วางใจได้คฤหาสน์ท่านเขาออกแบบตามป้อมปราการขนาดเล็ก ผนังด้านนอกและเสาหลักมีอักขระเสริม ชนพื้นเมืองไม่มีระเบิดมากพอจะทำลายที่นี่หรอก แม้เมื่อครู่จะฆ่านักล่าได้อย่างเด็ดขาด แต่รูปร่างของรามาค่อนข้างผอมบาง เทียบกับยามรอบข้างที่ตัวสูงใหญ่ยิ่งดูเล็ก ผมแดงนุ่มยาวของเขาเปียกฝนและเลือดห้อยอยู่บนบ่า หากไม่ใช่เพราะแววฆาตกรในดวงตาสีแดงฉาน ใบหน้าขาวริมฝีปากแดงของเขาดูเหมือนคนงามเลยทีเดียว ไม่แปลกที่เมื่อครู่ชนพื้นเมืองจะคิดตัดหัวผู้บัญชาการที่ดูไม่แข็งแกร่งผู้นี้ รักษาแผลให้ท่านก่อน ยามทั้งหลายคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่การคลังผู้นี้ดี พวกเขาเห็นไหล่ของรามาบาดเจ็บ ก็รีบหาผ้าพันแผลห้ามเลือดแต่หนุ่มผมแดงส่ายหน้า ไม่ต้องลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นชนเลือดแดง เขาเอียงหน้ามองไหล่ที่บาดเจ็บ ไม่รู้ทำไมที่ที่เมื่อครู่ถูกฟันบาดเจ็บหายดีแล้ว เพียงแต่มีพิษซึมเข้ามีถุงเลือดสีม่วงปูดขึ้น พิษหนามม่วง รามาขมวดคิ้วหยิบมีดเล็กจากเอวกรีดถุงเลือดที่ไหลปล่อยให้เลือดพิษเน่าเหม็นไหลออก จากนั้นเห็นได้ชัดว่า แผลที่ถูกกรีดเริ่มประกบติดกัน หายสนิทกลับคืนสู่สภาพเดิมในเวลาเพียงสองสามลมหายใจ ไม่มีแม้แต่รอยแผลเป็น ยามรอบข้างต่างอุทานด้วยความตกใจ พิษหนามม่วงเป็นพิษร้ายแรงที่กัดกร่อนเลือดและกล้ามเนื้อของคนทั่วไป แม้รักษาหายบริเวณที่พิษลามก็จะยุบตัวลงทิ้งแผลเป็นน่ากลัวยากจะหายสนิท ยามหลายคนที่เคยปะทะกับนักรบชั้นยอดของชนพื้นเมืองต้องปลดประจำการเพราะพิษนี้ แม้จะใช้ชีวิตปกติได้แต่สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ แต่นี่คือพลังฟื้นฟูของชนเลือดแดง ขาวบริสุทธิ์เลือดแดงเหล็กดำทองคำนี่คือสี่เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ไม่มีลักษณะทางกายภาพพิเศษ แต่แฝงศักยภาพพิเศษ ขาวบริสุทธิ์เชี่ยวชาญลิขิตเวทเลือดแดงมีพลังฟื้นฟูยอดเยี่ยม เหล็กดำร่างกายแข็งแกร่งส่วนชนทองคำปรับตัวได้ดีที่สุด ตามทฤษฎีแล้วอย่าไปมองว่าเรียกชนเรดวูดว่าชนพื้นเมืองป่าเถื่อน ความจริงแล้วชนเรดวูดก็แค่ชนทองคำที่ปรับตัวเข้ากับป่าอย่างสมบูรณ์ นักวิชาการเคยทดลองพาชนพื้นเมืองป่าไปอยู่ที่ราบในแผ่นดิน ผลคือโดยไม่ต้องผสมเลือดแค่ผ่านไปสามรุ่นลูกหลาน ชนพื้นเมืองก็คล้ายคลึงกับคนที่ราบปกติมาก แทบมองไม่ออกว่ามีอะไรต่างกัน เช่นเดียวกันชาวเขาและชาวทะเลโดยพื้นฐานก็เป็นชนทองคำหรือชนเหล็กดำบางส่วน ชนเหล็กดำกับชนทองคำ คือ มนุษย์ทั่วไป ในความหมายทั่วไปของโลกเทรา อย่างไรก็ตามแม้แต่ในหมู่ชนเลือดแดงพลังฟื้นฟูและการขับพิษของรามาก็เร็วเกินปกติ ขึ้นหอต่อท่านเขาต้องใช้เวลาอีกพักกว่าจะกลับมา พวกเจ้าไประเบียงชั้นสองเจ้ากับเจ้าตามข้าเราจะไปตั้งแนวป้องกันชั้นบนสุด ต้องรักษาคฤหาสน์ไว้ให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร หลังจัดการแผลเสร็จรามาก็สั่งการต่อยามส่วนใหญ่ทำตามคำสั่งมีแต่คนที่ถูกส่งไประเบียงชั้นสองที่สีหน้าลำบากใจที่ระเบียงมีดอกไม้ที่ท่านเขาโปรดปรานและพืชยกระดับ ไม่ต้องสนใจนั่นข้าปลูกรามาตอบทันทีไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรเข้าใจไหม เหยียบได้ตามสบายถ้าเจ้าคิดว่ากินหญ้าสงบจิตสองสามต้นนั่นแล้วจะช่วยให้ต้านการโจมตีได้ก็กินไปเลย ไม่พูดเรื่องไร้สาระอีกเขานำทีมขึ้นชั้นบนสุดรามารับกล้องส่องทางไกลจากยามคนอื่น ลมฝนแรงมากหากพวกเขาไม่ได้สวมเกราะเหล็กคงถูกพัดปลิวไปแล้วที่ไกลออกไปเลือนรางแต่ยังพอมองเห็นสภาพถนนโดยรอบได้คร่าวๆ หอคอยรอบๆถูกยึดไปหมดแล้วหรือเห็นไฟในหอคอยรอบๆดับมืดไปแล้วเจ้าหน้าที่การคลังผมแดงขมวดคิ้วแม้จะคาดการไว้แล้วแต่ไม่คิดว่าการเคลื่อนไหวของชนพื้นเมืองจะเหลือเชื่อขนาดนี้ถึงกับใช้ดินระเบิดแร่เรืองแสงด้วยไอ้พวกนั้นบอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามลักลอบค้าวัตถุดิบยุทธศาสตร์คราวหน้าจับได้ต้องแขวนคอประหารให้หมด การตัดสินใจถูกต้องแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิดรายชื่อประหารในอนาคตในกล้องส่องทางไกลท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำมีร่างในเสื้อคลุมกันฝนหลายร่างปรากฏบนดาดฟ้าอาคารรอบๆฝ่าสายฝนและลมกันโชกยืนเผชิญหน้ากันอยู่ไกลๆในเวลาเดียวกันท่านเขาแกรนที่สวมเกราะเต็มยศอยู่นอกเมืองมองไปทางทะเลใต้ด้วยความตกตะลึงพายุ มาในเวลานี้เนี่ยนะจบบทหากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิดอ่านแปลกๆสามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน